ทุกท่านเคยได้ยินคำนี้ครับ เจ้าสัวนอน4เศรษฐีนอน6ยาจกนอน8มะแหลแถแทดนอนบัดบี้วัดวัน งานคือเครื่องมือสร้างชีวิตแต่คุณภาพของชีวิตขึ้นอยู่กับงานที่เราเลือกทำขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่ 1-3 ปีก็รวยได้ครับนี่คือวรรคทองหรือว่าประโยคทองคำครับที่เราต้องตระหนักครับว่าความหมายจริงๆเนี่ยมันคืออะไรครับวันนี้อาจารย์ชวโรจน์ครับจะพาทุกท่านท่องสู่ดินแดนการไขความลับครับว่าจริงๆแล้วคำพูดนี้มันสื่อถึงอะไรและความฝันและเป้าหมายของมนุษย์เราและตัวเราเองเนี่ยที่ฟังอยู่ตอนนี้นะต้องการอะไรครับเราจะเลือกเครื่องมือเลือกเส้นทางแบบไหนครับที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จและย่นเวลาความสำเร็จได้ตอบสนองความต้องการของเราได้ครับความฝันและเป้าหมายของเราจะบรรลุได้อย่างไรครับถ้าวันนี้เราเลือกอาชีพประเภทที่มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตของเราได้ ความฝันและสิ่งที่มนุษย์ต้องการที่สุดครับมีงานวิจัยตลอดช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาครับว่ามนุษย์คนหนึ่งครับที่เกิดมาต้องการอะไรสูงสุดครับ เรามาดูครับว่าเป็นเหมือนกันไหมครับว่าเราต้องการแบบนี้มนุษย์ต้องการสูงสุดครับถ้าเฉพาะเรื่องของวัตถุ ทางโลกของเราไม่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับมนุษย์ต้องการเห็นด้วยไหมครับว่าเราต้องการความสุขในชีวิตครับ ต้องการเบาสบายครับความสุขคืออะไรครับสิ่งที่เราอยากมีมีได้ครับสิ่งที่เราอยากเป็นเป็นได้สิ่งที่เราอยากทำทำได้จริงไหมครับแต่การจะมีความสุขได้เห็นด้วยไหมครับว่าเรา จากงานวิจัยด้วยนะฮะมีองค์ประกอบทั้งหมดอยู่3องค์ประกอบครับ ที่จะสามารถทำให้เรามีความสุขแบบ 100% เต็มได้ผมมั่นใจครับทุกคนเกิดมาถ้าเลือกได้ครับคงไม่อยากสุขๆดิบๆในความสุขจริงไหมฮะไม่อยากสุข 10% 50% 90% ครับทุกคนอยากสุข 100% ครับใครอยากสุข 100% กด888เข้ามาครับ องค์ประกอบ3องค์ประกอบครับที่เราจะมีความสุขได้ 100% เต็มเห็นด้วยไหมครับว่าอันแรกครับทุกคนต้องมีมันนี่ฮะ จะต้องมีเงินที่มากพอตามนิยามของเราจริงไหมมีเงินที่มากพอครับจับจ่ายใช้สอย financial freedom อิสรภาพทางการเงินครับ จะเที่ยวจะซื้อของเงินสดจะทำบุญทำกุศลครับจะดูแลพ่อแม่ครอบครัวส่งลูกหลานเรียนครับไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินครับ10ล้าน100ล้านพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่จริงไหมใครต้องการรายได้เท่าไหร่ฝันได้ครับความฝันไม่ได้เสียตังค์ครับแต่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีเงินที่เบาสบายและไม่ต้องกังวลด้านการเงินจริงไหมใครเห็นด้วยว่าเราไม่ต้องการมีความกังวลด้านการเงินครับกด888เข้ามาหน่อยครับ และถ้ามีเงินครับ10ล้าน100ล้านหรือว่าพันล้านก็แล้วแต่ท่านจะมีความสุขไหมครับถ้าพูดถึงชีวิตของเราครับองค์ประกอบเนี้ย ท่านจะมีความสุขถ้ามีเงินพันล้านได้ไหมครับถ้าท่านป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ นะฮะเจาะให้อาหารที่หลอดอาหารครับอุจจาระหน้าท้องครับเพราะอะไรเพราะมะเร็งลำไส้โดนตัดลำไส้ไปเรียบร้อยแล้วฮะขาเหลือข้างเดียวครับเบาหวานกินไปเรียบร้อยครับเบาหวานเปื่อยฮะขาเน่าไปเรียบร้อยครับนกเขาไม่ขันผู้ชายครับผู้หญิงโดนตัดมดลูกโดนควานมดลูกไปเรียบร้อยครับมะเร็งปากมดลูกครับหน้าอกเหลือข้างเดียวครับมะเร็งเต้านมฮะแล้วก็หน้านี่คือฝ้าขึ้นเต็มนี่โหนกแก้มขึ้นเลยฮะผมงอกระยงระยางหน้าโอ้โหสายอาหารนะฮะท่อน้ำยาต่างๆครับสายระยงระยางเต็มโรงพยาบาลอยู่หลังกำลังจะเปื่อยครับแผลกดทับครับ เห็นไหมฮะแบบนี้มีความสุขไหมครับถ้าวันนี้ถ้าท่านมีเงินพันล้าน คำตอบคือไม่จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมีความสุขได้อย่างน้อยเราต้องมีเงินที่มากพอตามนิยามของเราจริงไหมและต้องไม่ป่วยเจ็บป่วยโรคเสื่อมโรคทุกข์ทรมานจริงไหมครับโรคกรรมโรคเวรคือมีสุขภาพได้สมบูรณ์แข็งแรงครับถ้าเลือกได้ครับสวยใสเด้งเด็กดูดีปิงฟุงฟิงฟินเฟอร์อวตารนางฟ้าออร่ากระจายหล่อแบบเทพบุตรไหมฮะ นี่คือ2ปัจจัยก่อนที่จะมีความสุขสมบูรณ์แบบ 100% ได้ แต่ถามนิดนึงครับถ้ามีเงินพันล้านครับมีสุขภาพได้สมบูรณ์แข็งแรงอย่างที่ผมพูดมา ท่านจะมีความสุข 100% ไหมครับถ้าท่านอยู่ในคุกครับ ท่านไม่ได้ไปไหนเลยท่านต้องเฝ้าร้านตลอดครับไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้ครับมีเงิน10ล้าน100ล้านพันล้านครับสงกรานต์ไม่ได้เที่ยวภูเขาไม่ได้ไปทะเลไม่ได้เที่ยวครับ ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ไปครับหิมะไม่เคยเห็นครับญี่ปุ่นฮอกไกโดเกาหลีสวิตเซอร์แลนด์หอไอเฟลพีระมิดไม่เคยได้ไปฮะ จริงๆมีเงินมากพอที่ไปได้แต่เสียดายเงินครับต้องเฝ้าร้านตลอดไม่ได้ให้รางวัลชีวิตเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าท่านจะมีความสุขได้ครับเห็นด้วยไหมครับว่าเราจะมีความสุข 100% ได้ต้องมีเงินที่มากพอไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินจริงไหม และต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บป่วยโรคทรมานหรือโรคโควิดหรือโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นด้วยจริงไหมครับ และที่สำคัญครับท่านจะต้องมีเวลาได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้จริงไหมเงินสุขภาพเวลาต้อง 100% เต็มถึงจะมีความสุข 100% ครับใครเห็นด้วยกด888ก็มาครับ นี่คือสมการและก็ปัจจัยที่นำไปสู่ความสุขของมนุษย์ที่เราต้องการสูงสุดครับตลอดช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาที่มีงานวิจัยครับเห็นไหมฮะ วันนี้เราจะมีความสุขได้เนี่ยทุกคนครับต่างต่อสู้ดิ้นรนครับ ค้นหาความฝันและเป้าหมายเราผ่านการทำงานหนักจริงไหมเราทำงานหนักทุกวันนี้เพื่อหาอะไรครับ ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก้นเป็นสว่านไม่เป็นส่วนไหนเป็นคนร่อนกันไฟและทุกวันนี้เพื่อหาอะไรครับหาเงินจริงไหม แต่ที่เราได้เงินมาครับเงินก็ไม่พอใช้ครับเงินเดือนชนเดือนครับชักหน้าไม่ถึงหลังกระเป๋าตังค์ตีบตันหนี้ทับเส้นประสาทกู้สารพัดยกเว้นกับระเบิดไม่กู้จะอยู่ก็ไม่สบายจะตายก็ไม่สะดวกทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจริงไหมฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเราต้องการความฝันและเป้าหมายเราผ่านการทำงานแบบนี้ ผมเคยเจอนะครับว่าผมไปเยี่ยมเพื่อนอยู่เขาบอกว่าคนข้างๆบ้านเนี่ยข้างๆห้องติดกันเลยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อคืนนี้เพิ่งตายเมื่อคืนนี้นะเพราะอะไรครับทำงาน OT 3 วันไม่ได้นอนเลย เพราะเขาลำบากครับเขามีหนี้สินที่ต้องเคลียร์ฮะทำงาน OT สุดท้ายเขาเสียชีวิตครับ3วันเขาไม่ได้นอนครับทำ OT ฮะ เราต้องการความฝันและเป้าหมายแต่การที่จะได้มาถ้าวันนี้เราเลือกเครื่องมือที่มันไม่ถูกต้องครับเราต้องลำบากแบบนี้จริงไหมฮะต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่ 1-3 ปีก็รวยได้ครับทีนี้เราทำยังไงเราถึงจะรวยได้นี่คือสิ่งที่เราต้องฟังให้จบคลิปนี้ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากเลยมนุษย์เราในคนทั่วๆไปฮะเราอยากจะมีความฝันแบบนี้ใช่ไหมฮะ ในชีวิตของเราอยากจะมีเงินทุนสำรองหรืออยากจะได้รางวัลชีวิตแบบนี้ใช่ไหมฮะเห็นด้วยไหมครับว่าทุกคนอยากจะมีเงินที่มากพอ มีเงินเก็บที่มากพอครับมีรถยนต์ประดับศักดิ์ศรีบารมีเรานะเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวครับต้องมีรถในฝันสักครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะบางคนก็อยากจะมีบ้านในฝันเราอยากจะมีบ้านในฝันอยู่แล้วที่อยากจะให้เราครอบครัวพ่อแม่บุตรหลานครับอยู่อย่างมีความสุขจริงไหมครับ และถ้าเรามีทายาทอยู่เราก็ต้องการอยากให้เขาส่งเขาไปในโรงเรียนที่มีมาตรฐานจริงไหมฮะมีทุนสำรองสำหรับการศึกษาบุตรของเราจริงไหมเพราะฉะนั้นเงินเก็บเท่าไหร่ดีครับ แล้วแต่เราครับเอา10 ล้านโดยเฉลี่ย นะในความไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นครับโรคระบาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับภัยธรรมชาติสงครามโลกที่มันเกิดขึ้นเห็นไหมการตกงานสูงมาก10 กว่าล้านคนครับยุคโควิดที่ผ่านมาตลอด3 ปีฮะโรงงานปิดเยอะแยะมากมายครับเราเจอภาวะเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ14 ปีฮะ 7.8% ครับเห็นไหมครับ และถ้าเป็นเรื่องของรถนะฮะรถในฝันเราสักครั้งหนึ่งครับ3 ล้านดีกว่า รถสวยๆเลยนะให้ครอบครัวได้นั่งไปทำงานครับแล้วก็ประดับบารมีเราจริงไหม บ้านในฝันครับสัก5 ล้านครับทุนการศึกษาบุตรครับ อย่าลืมนะครับว่าการเรียนหนังสือไม่ธรรมดาครับ อนุบาล3 ปีฮะประถม6 ปีมัธยม6 ปีฮะมหาวิทยาลัยอีก 4-6 ปีครับ 19-21 ปีฮะเราต้องเตรียมทุนสำรองไว้ ที่ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินนะฮะทั้งหมดไว้เนี่ยประมาณ5 ล้านครับพี่น้อง ผมมั่นใจว่าทุกคนครับอยากได้แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินจริงไหมครับ ทำอย่างไรเราจะมีความฝันแบบนี้ได้บรรลุแบบนี้ได้เป็นเงินของเราเองครับจากอาชีพที่เราทำจากเครื่องมือที่เราทำครับไม่ต้องมีใครมาตามทวงหนี้ไม่ต้องขึ้นศาลครับเห็นไหมไม่ต้องมีซองมาตลอดมาตามทวงตลอดจริงไหมฮะหมวกกันน็อกนะใส่แว่นตาใส่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเราตลอดคงไม่ต้องใช่ไหมฮะมีจดหมายมีเอกสารมามีเอกสารข่มขู่จากทนายมาไม่ต้องฮะ20 ล้าน แบบไม่เป็นหนี้เป็นสินครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการโดยมาตรฐานจริงไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าวันนี้ถ้าวันนี้มันเอามาดูอาชีพเราดีกว่า กว่าจะได้ความฝันตรงนั้นได้เนี่ย เราต้องเจออะไรบ้างครับ ชีวิตของคนทั่วไปเป็นแบบนี้ไหมฮะวันนี้คนทุกคนครับสมมุติว่าเราทำงานประจำอยู่ อาชีพของเราทำอยู่ฮะ มั่นคงเลยทีเดียวครับเอาเงินเดือนเท่าไหร่ครับ 20,000 ก็ได้เฉลี่ยให้บางคนมากกว่านี้บางคนน้อยกว่านี้นะฮะเอา 20,000 ครับ 20,000 ความฝันและเป้าหมายเมื่อกี้คือ20 ล้านจริงไหมเงินสดบ้านรถแล้วก็ทุนการศึกษาบุตรครับ20,000 บาทครับเงินเดือนเรา 20,000 บาทนะครับเราต้องการความฝันเป้าหมายไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครทั้งนั้นน่ะ เราเลยตั้งโปรแกรมกับตัวเองครับมีปณิธานกับตัวเองครับในการตั้งเป้าฮะโดยการเก็บเงินให้ได้ครึ่งหนึ่งครับ 50% ครับ เงื่อนไขคือเก็บในบัญชีที่ไม่ถอนฮะ ไม่ต้องมี ATM ครับห้ามถอนเด็ดขาดเลยเก็บให้ได้ 50% ของรายได้ครับคุณว่าคนแบบนี้ถ้าทำได้สุดยอดไหมครับใครบอกว่าสุดยอดกด888ให้เขาด้วยฮะ เป็นคนโคตรเพชรฮะ เก็บถึง 50% ของรายได้นะครับเราเก็บเพื่อความฝันและเป้าหมายไม่ต้องเป็นภาระของสังคมและสถาบันการเงินจริงไหม ไม่ต้องเจอหน้าคนแล้วต้องไปแบบมีแต่คนทวงหนี้เราจริงไหม เพราะฉะนั้นครับวันนี้เก็บให้ได้เดือนละ 10,000 บาทครับ ถ้าเราเก็บแบบมีวินัยฮะหนึ่งเดือนครับเก็บได้ 10,000 1 ปีฮะ12 เดือนเก็บได้ 120,000ครับ ไม่ธรรมดานะเงิน 120,000 1 ปีนะว้าวเลยนะเห็นรูปแมวไหมครับ ว้าวเลยนะ แต่ถ้าเราเก็บต่อเนื่องไปครับห้ามกดมาใช้ครับห้ามกดมาใช้ ATM ไม่มีฮะล็อกตายเลย10 ปีฮะเราเก็บเดือนละหมื่นครับ1,200,000 บาท10 ปีนะครับ1.2 ล้านฮะ เก็บต่อเนื่องครับ โอ้โหความฝันเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ20 ล้านเก็บ100 ปีแค่12 ล้านฮะ100 ปี12 ล้านครับถ้าเก็บต่อเนื่องล่ะความฝันเราเก็บ160 ปีฮะได้20 ล้านครับ ถามว่าตอนนี้ฮะเราอายุเท่าไหร่ครับเก็บ160 ปีได้20 ล้านไม่ต้องเป็นหนี้ฮะ เราสภาพเราเป็นยังไงตอนนั้นฮะนอนคุยกับรากมะม่วงมาหลายรอบแล้วจริงไหมฮะตายไปหลายรอบแล้วจริงไหม นี่คือสภาพของคนทั่วไปเห็นด้วยไหมครับใครเห็นด้วย เพราะฉะนั้นครับเครื่องมือที่เราเลือกทำด้วยงานอาชีพของเราครับเงินเดือนมันแค่นี้เหมือนปลาตู้ครับจริงไหมเราไม่สามารถกำหนดรายได้ของเราเองได้ครับ ไม่มีบริษัทไหนจ้างเราให้รวยครับเขาจ้างเราไปจ่ายเงินเดือนพอประมาณให้เขาเกิดกำไรและผลประโยชน์สูงสุดจริงไหมใครเห็นด้วยกด444ครับ ไม่มีเจ้านายคนไหนจ้างเราให้รวยครับจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเครื่องมือผิดครับจะเป็นแบบนี้ ตายไปแล้วหลายรอบนอนคุยกับรากมะม่วงไปหลายรอบครับยังไม่ได้ความฝันและเป้าหมายโดยปราศจากหนี้สินและการกู้ยืมเลยจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับด้วยชีวิตที่เราเจอแบบนี้ เราเลยมาดูสถิติครับว่าบัญชีออมทรัพย์ของคนไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยข้อมูลเปิดเผยออกมาครับ263ที่ผ่านมาครับเมื่อ2ปีที่แล้วครับ เห็นไหมบัญชีต่างๆครับบัญชีของคน93ล้านบัญชีฮะมีเงินเก็บไม่ถึง 100,000 ครับ2,900,000 บัญชีครับ500,000 ถึง 10 ล้านบาทโอ้โหสวยนะหรูนะครับ 17,827 บัญชีฮะมีประมาณ50ล้านถึง200ล้านครับ แต่ถ้าเลือกได้ครับบัญชีแบบสุดท้ายเอาไหมครับ1ในทั้งหมด 1,514 บัญชีครับมีเงินเกิน500ล้านบาทขึ้นครับใครจะเอาครับกด888เข้ามาครับ <laughs> ขอเป็น1ใน 1,514 บัญชีจริงไหมเพราะฉะนั้นบัญชีทั้งหมดครับอยู่ที่102,740,281 ล้านบัญชีฮะ เห็นไหมครับนี่คือในบัญชีเมื่อ2ปีที่แล้วครับ263ที่ผ่านมา ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับนี่คือคนไทยฮะ เห็นไหมฮะเราเป็นแบบไหนครับตอนนี้ฮะลองสำรวจตัวเองครับลองเอา mobile banking ขึ้นมาสำรวจตอนนี้ฮะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง 100,000 ครับ 5,000 ให้มันมีใช่ไหมฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับนี่คือคนไทยและอาชีพที่เราเลือกนั่นเอง นะฮะเจ้าสัว500ล้านมีไม่กี่คนครับ เพราะฉะนั้นความฝันและเป้าหมายทุกคนอยากได้อย่างที่ผมพูดตอนแรกๆครับ ความฝันและเป้าหมายของเราเงินเก็บรถในฝันบ้านในฝันทุนสำรองครับ รถในฝันเราสักครั้งหนึ่งครับเห็นไหมฮะเฟอร์รารี่สวยๆครับสีแดงเลือดหมูเห็นไหมอยากจะมีสักครั้งหนึ่งครับเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวครับ Mercedes-Benz ครับหรือว่าในส่วนของ i8 ครับ12 ล้านครับ BMW ครับหรือแม้กระทั่ง Lamborghini ครับ40 กว่าล้านครับวันก่อนได้เห็นออกข่าวครับ Lamborghini เป็นขบวนเป็นร้อยคันเลยฮะเห็นไหม ไปทำบุญครับ คนรวยเข้าไปทำบุญกันฮะขับ Lamborghini ครับคันละตั้งแต่35 ล้านถึงประมาณ70 ล้านครับที่เห็นวันนั้นนะครับออกข่าวมานี่คือรถในฝันครับสักครั้งหนึ่งมีแบบนี้ดีไหมฮะแต่ด้วยอาชีพที่เราเลือกจริงไหมครับด้วยงานที่เราทำอยู่ครับ เป็นแบบนี้ไหมฮะสภาพฮะ นะหมาไม่เห่าเครื่องก็ดับใช่ไหมฮะน็อตก็หลุดครับนะ รถเนี่ยดังเครื่องยนต์ก็ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับเห็นไหมแอร์ก็เย็นจนเหงื่อหยดลงมาเนี่ยทั้งโดนคิ้วโดนตาเนี่ยโดนจมูกครับเค็มเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงไหมฮะ <laughs> ถนนต้องสภาพดีๆหน่อยนะฮะไม่งั้นกลับบ้านไม่ครบชิ้นส่วนครับเราเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ และถ้ามันเรื่องของอะไรฮะ บ้านในฝันล่ะสักครั้งหนึ่งครับ ตอบแทนตัวเรารางวัลชีวิตให้กับเราและครอบครัวครับให้คุณพ่อคุณแม่ครับ ให้ลูกของเราอยู่แบบสบายครับบ้านหลังไหนดีครับ50ล้าน100ล้านพันล้านก็แล้วแต่เราอยากจะแบ่งมาซื้อบ้านในฝันของเราจริงไหมเอาหลังไหนดีครับ สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ถามว่าด้วยอาชีพที่เราเลือกครับอาชีพที่เราเลือกอยู่ตอนนี้เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะเจอแบบนี้ทั้งตัวเราและคนในครอบครัวเราและคนที่เรารู้จักครับอยู่ในบ้านแบบนี้เห็นไหมฮะ หน้าฝนแต่ละครั้งครับโอ้โหต้องเอาขันเอากระมังมาลองนะหลังคาบ้านเห็นไหมฮะแบบนี้เลยลมมาแต่ละครั้งต้องลุ้นกันครับว่าหลังคาจะไปหรือเปล่าเห็นไหม เราเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับซึ่งผมก็เคยเป็นนะฮะ แบบนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะอาชีพการงานและเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างรายได้นั่นเองไม่สามารถตอบโจทย์ได้จริงไหมฮะท่องเที่ยวในฝันครับเราอยากจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกครับให้รางวัลชีวิตครับหอเอ็นเมืองปิซ่าทัชมาฮาลนะฮะฮอกไกโดญี่ปุ่นเกาหลี อเมริกาสวยๆพี่น้องครับเห็นไหมครับไปเที่ยวพีระมิดต่างๆเลยเราอยากไปฮะ แต่ละที่สวยๆครับมันดีฟสวยๆไปนั่งอยู่บนทะเลครับในส่วนของ นะกระท่อมสวยๆบนมันดีฟเห็นไหมฮะนอนอ่านหนังสือชิลๆสบายๆครับหรือว่าหมู่บ้านอยู่บนหมู่เกาะที่สวยๆตามนี้เห็นไหมฮะ เราอยากไปแบบเนี้ย สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับอยากให้รางวัลชีวิตจริงไหมฮะใครอยากไปเที่ยวแบบนี้อยากให้รางวัลชีวิตครับกด888เข้ามาครับ แต่ด้วยอาชีพและเครื่องมือที่เราใช้ครับทำให้เราชีวิตเราเป็นแบบนี้ครับเขื่อนลำตะทองครับเห็นไหมเขื่อนลำตะคองครับ นะโกสุมพีโกสัมพีครับไปดูลิงที่โกสัมพีฮะไดโนเสาร์ภูเวียงครับ หรือว่าทุ่ง เห็นไหมฮะดอกบัวแดงครับที่กุมภวาปีครับหรือว่าในส่วนของคลื่นมนุษย์ครับไปเที่ยวสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นครับ เงินเรามีได้แค่นี้หรือเปล่าครับที่เราไปฮะ ด้วยเครื่องมือที่เราเลือกอาชีพที่เราเลือกจริงไหมฮะเราได้แค่นี้จริงหรือเปล่าครับเห็นไหมฮะใครเป็นแบบนี้อยู่กด888เข้ามาครับ และที่สำคัญครับเราอยากจะมีเงินเก็บในฝันเราฮะเห็นกองสลากพัดออกมาแล้วโอ้โหกองเงินเป็นกองเลยนะเห็นไหมกองเยอะมากเลยฮะ แต่วันนั้นมันมีไม่กี่คนครับที่สามารถทำได้ครับถ้ามีอาชีพที่เราสามารถเลือกได้ครับเรามีเงินเก็บแบบนี้ได้สำเร็จแบบนี้ได้มั่งคั่งแบบนี้ได้ร่ำรวยแบบนี้ได้เอาไหมฮะ เงินเก็บแล้วโชว์ถ่ายรูปกับเงินได้ เห็นไหมนี่คือเงินในฝันที่เราอยากจะได้จริงไหมเงินเก็บในบัญชีธนาคารเราแต่ในชีวิตจริงของเราเป็นแบบนี้ไหมฮะพี่น้องครับ นะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ <laughs> เห็นไหม ด้วยอาชีพที่เราเลือกครับชักหน้าไม่ถลายกระเป๋าตังค์ตีบตันกู้สารพัดยกเว้นกับระเบิดไม่กู้จะอยู่ก็ไม่สบายจะตายก็ไม่สะดวกทำงานตัวเป็นเกลียวหอยเป็นน็อตก็เป็นสว่านไม่มีส่วนไหนเป็นคนร่อนกันไฟแลบทุกวันนี้ก็เพื่อหาเงินครับแต่สุดท้ายแล้วหาเงินแล้วมันเหลือแค่นี้หรือเปล่าครับ บางคนถามว่าเงินเดือนหรือเงินทอนครับบางทีนะ กู้หนี้ยืมสินตลอดเลยสุดท้ายหักไปทั้งหมดเลยเหลือแค่นี้หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นอาชีพและเครื่องมือที่เราเลือกสำคัญมากเลยทำให้คุณภาพของชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคุณภาพของงานที่เราเลือกครับเพราะฉะนั้นมาดูครับความฝัน เป้าหมายของเราและก็ชีวิตจริงของเราครับรายได้ของเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับสีแดงฮะ แต่ความฝันของเรา ที่เราทุ่มเทฮะ ทำงานหนักทำงานตรงเวลาซื่อสัตย์กับองค์กรแล้วฮะเปิดร้านขยันเปิดร้านเลย แต่ในรายได้ที่มันเกิดขึ้นครับ เงินเดือนหรือเงินทอนเนี่ยฮะกับความฝันของเราครับบ้านในฝันที่เราพูดมาทั้งหมดครับรถหรูๆครับเงินเก็บท่องเที่ยวสุขภาพที่ดีฮะหรือแม้กระทั่งการทำบุญของเราเนี่ย เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ รายได้ สีแดงความฝันเราสีน้ำเงินครับเห็นไหมครับวงกลม2วงมักจะไม่เท่ากันครับ วงกลมซ้ายรายได้วงกลมขวามักจะไม่เท่ากันครับความฝันเรามักจะใหญ่กว่ารายได้เสมอใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับ อะไรคือทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับ เพราะเครื่องมือและอาชีพที่เราเลือกจริงไหมที่เราทุ่มเทเห็นไหมฮะมันจึงเป็นแบบนี้เกิดขึ้นครับเรามีทางเลือกอะไรบ้างในชีวิตเราครับ ทางเลือกเรา ถ้าวันนี้เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยน mindset เราเปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนอาชีพได้ เห็นไหมฮะรายได้เราแบบเนี้ย เห็นไหมครับความฝันเรามันใหญ่มากครับบ้านในฝันรถในฝันท่องเที่ยวนะเครื่องประดับสักครั้งหนึ่งที่ได้นะฮะการศึกษาบุตรต่างๆท่องเที่ยวในฝันเราเห็นไหมอยากจะได้ เราเลือกเครื่องมือแบบเดิมๆครับเลือกรายได้ที่มันได้แค่นี้จำกัดแบบนี้เราจึงต้องเป็นต้องอะไรครับต้องลดความฝันเราครับ เราต้องลดความฝันเราลงจริงไหมเหลือแค่นี้ เรามีทางเลือกแบบนี้จริงหรือเปล่าครับหลายคนก็ยอมจำนนต่อชีวิตครับยอมจำนนต่อยถากรรมที่มันเกิดขึ้นครับก็ต้องลดความฝันเรา ลดก็เอาแค่นี้พอครับ 4-5 แสนพอบ้านก็เอาสักประมาณ 7-8 แสนล้าน2 ล้านพอเห็นไหมเงินเก็บก็พอมีบ้างนะการศึกษาบุตรโรงเรียนวัดก็ได้เห็นไหม นะโรงเรียนรัฐบาลก็ได้แล้วแต่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนเลือกแบบนี้ครับ แต่บางคนครับเรามีทางเลือกอีกแบบหนึ่งครับ คือ เราเปลี่ยนเครื่องมือครับ เราเปลี่ยนเครื่องมือครับเพื่อเพิ่มรายได้ของเราให้มันสมดุลกับความฝันและเป้าหมายของเราครับเพิ่มขนาดของรายได้จริงไหมฮะเห็นไหมเปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนรายได้เปลี่ยนระบบในการสร้างคานผ่อนแรงพลังทวีคูณครับเพื่อให้มันสามารถตอบโจทย์บ้านในฝันรถในฝันเงินเก็บของเราท่องเที่ยวและสุขภาพที่ดีได้จริงไหมฮะใครจะเอาแบบที่2แบบนี้ฮะกด888เข้ามาครับ และอะไรครับสามารถทำให้เราเป็นแบบนี้ได้เราจะเพิ่มเครื่องมือ นะฮะเพิ่มรายได้เรายังไงบ้างเปลี่ยนเครื่องมือยังไงบ้างครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเห็นด้วยครับคำพูดแรกที่ผมพูดเปิดคลิปนี้ฮะ งานคือเครื่องมือสร้างชีวิตครับแต่คุณภาพของชีวิตขึ้นอยู่กับเครื่องมือของงานที่เราเลือกทำจริงไหมฮะใครเห็นด้วยกด888เข้ามาครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะงานทุกงานดีหมดครับแต่สามารถงานทุกงานไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันและเป้าหมายเราได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมีงานบางประเภทเท่านั้นเอง มันจะต้องมีระบบบางระบบมีเครื่องมือบางเครื่องมือเท่านั้นเองที่ทำให้เราสามารถบรรลุความฝันและเป้าหมายเราได้จริงไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นแบบนี้อยู่ไหมครับ เราเลือกเครื่องมืออะไร เราเลือกงานอะไรครับเมื่อใส่แรงของเราเข้าไปครับงาน10,000เครื่องมือเรา10,000นะฮะ แรงที่เราใส่ไปเพื่อผลลัพธ์10,000เราก็จะมีรายได้แค่หลักหมื่นจริงไหมเห็นไหมฮะขุดดินแบบเนี้ย คุณทำงานแบบเนี้ยเคยได้ยินไหมครับขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่ 1-3 ปีก็รวยได้ครับเพราะฉะนั้นงาน10,000ทุ่มเทแรงกายแรงงานขยันอึดอดทน ก็ยังได้10,000ครับเห็นไหมเพราะเราเลือกจริงไหมแต่ถ้าวันนี้เราเลือกงานแบบใหม่นะครับเราใช้เครื่องจักรแบบนี้ฮะใช้แมคโครเลย ขุดเลยฮะขุดแต่ละครั้งมันเท่ากับเราขุดหลายวันนะ แมคโครใช้ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือของเขาฮะ ตักเข้าไปในดินครับมันเท่ากับเราขุดเป็นเดือนเลยต่อครั้งจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกเครื่องมือที่มันถูกต้องครับเลือกระบบที่มันถูกต้องครับเลือกอาชีพที่มันถูกต้องครับ เลือกเครื่องมือ1ล้านครับรายได้เราก็จะเป็น1ล้านจริงไหมฮะแรงที่เราใส่เข้าไปครับออกแรงน้อยผลลัพธ์เยอะครับออกแรงน้อยผลลัพธ์เยอะครับ แบบเดิมครับแบบหมื่นครับออกแรง10ได้10ครับออกแรง10ได้5ครับออกแรง10ได้7ครับเห็นไหมแต่ถ้าเป็นเครื่องมือที่มันถูกต้องระบบที่มันถูกต้องครับออกแรงร้อยได้หมื่นครับออกแรงหมื่นได้ล้านครับออกแรงล้านได้หมื่นล้านครับเห็นไหม ถ้าเลือกได้ครับอยากจะเป็นแบบหมื่นหรือล้านนี่ครับใครอยากต้องการล้านครับกด888เข้ามาครับ มันอยู่ที่ว่าเราใช้อาชีพที่มีเครื่องมือระบบอะไรบ้างที่ช่วยในการเป็นการผ่อนแรงและเป็นพลังทวีคูณให้กับเราหรือไม่จริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ อาจารย์ทิพย์ชวโรจน์ครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ซ้ำๆได้นะครับว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไร ในการที่จะทวีคูณรายได้และก็เปลี่ยนความฝันและเป้าหมายให้เป็นจริงได้ครับต้องเลือกเครื่องมือที่มันถูกต้องจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากวันนี้เราจะเลือกเครื่องมือที่มันถูกต้องครับและเครื่องมือที่มันถูกต้องคืออะไรครับพี่น้องครับต้องศึกษาต่อไปในอนาคตของเราครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอาจารย์ชวโรจน์ครับขอแบ่งปันแค่นี้นะและใครมีข้อสอบถามเขาอยากจะรู้ว่าแล้วสีเหลืองๆนี้เครื่องมือล้านทำอย่างไรบ้างปรึกษาอาจารย์ชวโรจน์ครับหรือว่าปรึกษาคนที่ให้คลิปนี้กับท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ